พากย์ไปเรื่อยเสียงสะเทือนฟ้าทุกคำที่พากย์คือพลังแห่งศรัทธากด sub ไปสิอย่าช้าตั้งใจสักเราจะไปถึงด้วยกันเราจะไปถึงด้วยกัน ด้วยกัน
เขตพันธมิตรเสรีฮ่าฮ่าไอ้พวกมนุษย์ไอ้พวกมนุษย์ตัวเล็กไร้ค่า พลังเพิ่มขึ้นมีเทพเจ้าถูกฆ่าอีกแล้วเหรอ เยี่ยมเลยถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปฉันคงจะกลายเป็นเทพเจ้าที่แข็งแกร่งที่สุดแน่ๆฮ่าฮ่าฮ่า วุม วุม ว้า พลังแห่งธรรมชาติพลังวิญญาณของฉันกำลังถูกดูดซับ พลังน้ำแข็ง น่าสมเพชจริงๆนี่นะนะการโจมตีของเทพเจ้าไอ้เจ้าสิ่งมีชีวิตชั้นต่ำเอ๋ยช่างปากดีซะเหลือเกิน ร่างกายเทพเจ้าเอออย่างน้อยเทพเจ้าก็ต้องมีพลังระดับนี้สิ พลังวิญญาณของแกมันไม่ได้แข็งแกร่งอย่างที่คิดเลยนี่นะอย่าได้มาดูถูกพลังของฉันเชียวไม่งั้นแกได้เสียใจภายหลังแน่นอนฮ่าฮ่าแกนี่มันช่างหยิ่งผยองซะจริงๆฉันคือผู้ควบคุมความตายของโลกใบนี้ร่างกายเทพเจ้าฉันคือเทพเจ้าแห่งความตายฮ่าฮ่าน่าขันต่อให้แกจะเป็นพระเจ้า แต่ไม่ได้หมายความว่าแกเป็นอมตะ พุม ความตายอยู่ภายใต้การควบคุมของฉัน จงตื่นขึ้นกองทัพแห่งความตาย กระดูกของสิ่งมีชีวิต เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือแร่ธาตุซึ่งนั่นก็รวมถึงแร่เหล็กด้วย ไอ้ของแบบนี้มันทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะ น่าสนใจมาดูกันว่าเผ่าพันธุ์มนุษย์จะแข็งแกร่งสักแค่ไหนกัน สนามแม่เหล็กแรงสูงจริงเสริมพลังแม่เหล็กใช้พลังแม่เหล็กเพิ่มความแข็งแกร่งความทนทานรวมถึงสามารถลดปฏิกิริยาตอบสนองของศัตรูได้เหลือเพียงหนึ่งในสิบห้าของมนุษย์ปกติย่า พุ่ม เฮ้อ ทุกสิ่งในจักรวาลประกอบไปด้วยอะตอม รวมถึงพลังวิญญาณด้วยจะสามารถใช้สนามแม่เหล็กเพื่อเปลี่ยนโครงสร้างพลังวิญญาณได้เอาเถอะถ้าฉันพูดไปแกคงไม่เข้าใจฉันจะแสดงให้แกได้เห็นผ่านการต่อสู้แล้วกันจะอะไรก็ช่าง แค่ฉันฆ่าแกได้ทุกอย่างก็จบเร่งความเร็วคำสาปแห่งความตายนี่คือพลังที่รวบรวมมาจากความเครียดแค้นของผู้ตายใครก็ตามที่โดนสิ่งนี้จะต้องตายอ๋อ เมื่อกี้นี้แกว่าไงนะ ฉันได้ยินไม่ค่อยชัดเลย ปุ้ม เมื่อกี้นี่มันอะไรกันมันเหมือนคำสาปแห่งความตายไปเลยงั้นเหรอทำไมมันถึงไม่เป็นอะไรเลยล่ะ นี่คือร่างวิญญาณของแกงั้นสินะ ตุ้ม ช่วงตอนที่พลังวิญญาณของโลกฟื้นคืน โลกนี้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมมันถึงกลายเป็นแบบนี้เป็นได้กัน ต้องรีบไปหาที่ปลอดภัย จึก อึก ไม่ ไม่นะ ไม่ บุ้ม ลงนรกไปซะอย่า เฟียวบุม วู การป้องกันสมบูรณ์แบบเข่งตึก ฮะ บุมบุม พลังวิญญาณของมันหายไปมันตายไปแล้วงั้นเหรออะไรกัน มันจะไม่ตายอีกงั้นเหรอ ถ้าเป็นคนอื่นคงถูกแกฆ่าไปแล้วแต่แกโชคร้ายที่ได้มาเจอฉัน <laughs> หัวเราะอะไรของแก <laughs> แก นี่เป็นมนุษย์ที่มีอารมณ์ขันดีจริงๆแกคิดว่าฉันจะฆ่าแกไม่ได้อย่างนั้นเหรอไอ้เทพเจ้าจอมปลอม ฟิง ก็บอกไปแล้วว่าของแบบนั้นมันใช้กับฉันไม่ได้ผลแกลองแหกตาดูให้ดีๆก่อนสิ พ่อ เอนนี่ ฮ่าแกรู้สึกยังไงบ้างล่ะที่ได้กลับมาพบกับลูกสาวอีกครั้งในรอบหลายปีบุ้ม สัตว์กลายพันธุ์ฆ่าเธอไปแล้วเธอไม่มีทางที่จะกลับมามีชีวิตได้อีกแล้วแกแกกล้าดียังไงถึงเอาชีวิตของลูกสาวฉันมาล้อเล่นฉันจะไม่ให้อภัยแกเด็ดขาด ฉันลืมบอกแกงั้นสินะเธอไม่ใช่วิญญาณ ฉันฟื้นฟูทั้งร่างกายและจิตใจให้เธอจนสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วตอนนี้เธอมีชีวิตอยู่จริงๆถ้าแกไม่เชื่อ ก็ลองฆ่าเธอดูสิ เดี๋ยวพ่อซื้อตัวใหม่ให้นะ หนูไม่ต้องการไม่ว่าเราจะดูแลพวกเขาดีสักแค่ไหนสุดท้ายสักวันหนึ่งก็ต้องบอกลาอายุขัยของเขาสั้นมากหนูพอแล้วหนูไม่อยากเลี้ยงแล้วอายุขัยของสิ่งมีชีวิตบนโลกบางชนิดอาจอยู่ได้หลายร้อยปี ส่วนบางชนิดก็มีเวลาชีวิตแค่เจ็ดวันเท่านั้นเอ็นนี่ลูกนะยังเด็กอยู่แต่ว่าสักวันหนึ่งลูกเองก็ต้องตายจุดหมายของชีวิตไม่ได้หมายความว่าลูกจะมีชีวิตอยู่ได้นานสักแค่ไหนแต่มันอยู่ที่ว่าลูกใช้ชีวิตในแต่ละวันได้เต็มที่หรือเปล่าเพราะงั้นลูกต้องใช้ชีวิตให้ดีเข้าใจไหมเพื่อที่จะทำให้ชีวิตของตัวลูกเองมีความหมาย แกบอกว่าเอ็นนี่ฟื้นคืนชีพกลับมางั้นเหรอฉันคือพระเจ้าการทำแบบนี้มันก็แค่เรื่องง่ายๆไม่ใช่แค่นั้นหรอกนะจริง ที่นี่ที่ไหนแล้วพวกสัตว์กลายพันธุ์ล่ะ หัวหน้าทีมอดีตสมาชิกในทีมของฉันคอนเนอร์ เอ็ดเวิร์ดไอ้สารเลว รีบไปซะหัวหน้า ตุ้ม จึก ถ้าฉันต้องการฉันสามารถที่จะชุบชีวิตใครก็ได้ไม่ใช่แค่นั้นนะแต่ว่าฉันยังทำแบบนี้ได้ด้วยฆ่ามันซะ จึก จึก แกกลัวที่จะต้องฆ่าเพื่อนเก่าตัวเองงั้นเหรอ ตุ้ม หัวหน้าทีม รีบๆฆ่าผมเร็วเข้า ผมไม่อยากโจมตีคุณเลยฉันเป็นหนี้ชีวิตพวกนาย ถ้าหากไม่ได้พวกนายปกป้องฉันก็คงจะตายไปตั้งนานแล้วคอนเนอร์ลูกชายของนายเขาโตแล้วเขาแต่งงานแล้วและมีครอบครัวที่น่ารักมากเอ็ดเวิร์ดพี่ชายของนายเขามีงานการที่มั่นคงแล้วเขาจะได้ใช้ชีวิตอย่างปลอดภัยแน่นอน ขอบคุณหัวหน้าขอบคุณมากจริงๆแกใช้สนามแม่เหล็กเพื่อเปลี่ยนโครงสร้างของพลังวิญญาณได้ แต่เจ้าพวกนี้คือซอมบี้ที่จะลากแกลงสู่ขุมนรกความสามารถของแกไม่มีผลกับพวกมันหรอกรีบๆตายและลงนรกไปซะฮะ พุ่ม เกิดอะไรขึ้นนี่แกทำแบบนี้ได้ยังไงกันจากที่ฉันได้รับพลังจากนายท่านฉันก็ยังไม่เคยใช้พลังอย่างเต็มที่เลยแต่ฉันก็ไม่รู้ด้วยว่ามันรุนแรงมากขนาดไหน อาจารย์เอออาวุธของฉันว้าว อะอะไรกัน เสาสีดำกำลังบินขึ้นไปบนอากาศ แกกำลังทำอะไรอยู่ในเมื่อแกบอกว่าตัวเองเป็นพระเจ้า ถ้างั้นฉันจะส่งแกไปยังที่ที่หนึ่ง
ใครที่อยากสนับสนุนโดเนทค่าน้ำค่ากาแฟ สแกนได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบ channel เราเล็กแต่ใจเราใหญ่ ไม่เคยหลบ ถ้าไปเรื่อยเดี๋ยวสนุกเดี๋ยวฮาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพวกเรา ทุกเสียงคอมเมนต์ช่วยเราเติบโต รักทุกวิธีให้เรามีแต่ใจโต อยู่ด้วยกันยาวๆจะไม่หนีหาย พวกนายคือแรงใจจะพาไปจนตาย